ทันข่าวเล่าเรื่องมาแล้ว ข่าวด่วนเงินกู้ฉุกเฉินสำหรับผู้พิการ ผู้พิการที่ประกอบอาชีพและได้รับผลกระทบจากโควิด ตอนนี้มีเปิดให้กู้ยืมเงินฉุกเฉินสำหรับผู้พิการแล้ว ใครต้องการสอบถามเพิ่มเติมโทร 1330 ไปฟังเงื่อนไขและวิธีการสมัครได้เลยค่ะ
ใจเย็นๆนะครับกำลังถามให้ทีละเรื่องนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของผู้พิการนะครับสำหรับผู้พิการที่ทำงานแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ คุณเข้าไปลงทะเบียน www เราชนะ .com นะครับ จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ยังมีเวลานะครับ ถ้าทำไม่ได้ให้คนอื่นช่วยทำให้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนพิการที่ทำงานแล้วก็ต้องการที่จะได้รับเงินกู้ฉุกเฉินนะครับ ไปกู้ได้ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เขามีกู้ฉุกเฉินสำหรับผู้พิการนะครับ 10,000 บาท ไม่มีคนค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ระยะผ่อนชำระ 2 ปีด้วยกันนะครับ ติดต่อ 1300 นะฮะ แต่ว่าเขามีคุณสมบัตินะครับ ก็คือเป็นผู้พิการที่ทำงาน อายุ 20 ปีขึ้นไป มีถิ่นอาศัยอยู่ในที่ทำงานอย่างน้อย 90 วันนะครับ และที่สำคัญไม่มีหนี้ค้างกองทุนหรือว่าต้องชำระหนี้มาไม่น้อยกว่า 60% ด้วยกันนะครับ ถ้ามีปัญหานะฮะ อยากรู้รายละเอียดโทร 13
ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์ออกไปให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสาร ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามทันข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ